วยอันแสนกว้างไกล มวล
เสื้อสีแดงปักเลื่อมเข้าชุดกับกางเกงและหมวกใบสวยเป็นชุดใหม่ที่นักจัดเสื้อผ้าคนสนิทนำมาเปลี่ยนให้รูปปั้นจำลองหุ่นเท่าตัวจริงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีการจากไป เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนรสนิยมแต่ยังบ่งบอกอุปนิสัยช่างแต่งตัวของพุ่มพวงลูกทุ่งหญิงไม่กี่คนที่ก้าวข้ามกรอบดนตรีจนบางชุดดูทันสมัยมีกลิ่นอายของเพลงสตริง นี่เป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งของพุ่มพวงที่ยังไม่รวมเรื่องคุณภาพน้ำเสียงที่ทำให้ทุกวันนี้ยังมีแฟนเพลงจำนวนมากที่ระลึกถึงเดินทางไปที่วัดทับกระดานบ้านเกิดที่สุพรรณบุรีและวัดภาษีย่านเอกมัยแห่งนี้
ก็มีความคิดถึงก็คิดถึงรักเขาอยู่
เออ เนี่ย
ก็ฟังทีวีอะค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่นะ
เปิดทีวีก็เห็นเด็กร้องเวลาประกวดร้องเพลง
เออ ทุกวันนี้ตามไซต์งานเขาก็เปิดกัน แทบทุกวันนั่นแหละ
อย่างของพี่นี่ตอนทำงานอะไรอยู่คะที่เขาเปิด
ก่อสร้างค่ะ
ก่อสร้างอ๋อแล้วก็ฟังเพลงพี่พึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเปิดทั้งวันใช่ไหมคะ
เขาแบบว่าเขาจะใส่โทรศัพท์แล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็ทำงานไปเพลินไปอย่างเงี้ย
ถึงแม้จะจากไปถึง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ว่าพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ยังเป็นแรงดลใจแรงบันดาลใจให้กับเด็กยุคใหม่ที่รักในเสียงเพลงนะคะ ใครที่อยากร้องเพลงประกวดจะมาเป็นทีมเลยค่ะ มาร้องเพลงให้กับพี่พึ่งฟังแล้วขอพรนะคะ นอกจากนี้ยังมีแฟนเพลงจำนวนไม่น้อยที่มาบนบานศาลกล่าว พร้อมกับนำของมามอบให้ จนต้องมีห้องเก็บของขึ้นใหม่โดยเฉพาะเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าของด้านในนั้นส่วนใหญ่จะเป็นของสวยๆงามๆนะคะ ที่พี่พึ่งชอบ มีทั้งกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าสวยๆ ที่สำคัญคือเครื่องสำอางต่างๆ ยาทาเล็บนะคะ ถ้าเป็นข้าวของเครื่องใช้เนี่ยต้องเป็นสีแดงและลายเสือเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเป็นสีโปรดของราชินีเพลงลูกทุ่งท่านนี้ค่ะ
เวียงลูกเอื้อนนี่นะ เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกา ก็บินมา สู่รัง
ทั้งลูกเอื้อนลูกคอและลูกเวียงล้วนเป็นความสามารถเฉพาะตัวในการใช้เสียงของพุ่มพวงที่ยากจะเลียนแบบ
ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ก่อนอะไรผิดหวัง
ส่วนหนึ่งได้ชัยชนะบุญโชติสอนเทคนิคเมื่อครั้งร่วมวงดนตรีไวยพจน์เพชรสุพรรณ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเขาร้องดีมากเลยเพลงอะไรนะ แส งสุริยาจะ
ไม่เพียงความมุมานะและพรสวรรค์ของนักร้องบ้านนาที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ชอบร้องและรักเสียงเพลงจนจดจำได้ขึ้นใจแต่ราชินีลูกทุ่งคนนี้ยังสร้างความประทับใจในอีกหลายความทรงจำ
บางวันนี่ก็พุ่มพวงก็แต่งตัวรอไว้แต่แล้วนอนหลับ
หลับไปเลย
เผลอหลับรอคอยจนหลับไม่ได้ร้องพอตื่นขึ้นมาอ้าววงตีเลิกพอดี
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าพุ่มพวงเนี่ย เขาเป็นเด็กที่มีความพยายาม แล้วก็มีความมานะมีความอดทน
อย่างครูลบเนี่ยธรรมดาครูลบร้องเป็นไกลมาเนี่ยร้องร้องยากมาก
ใช่ตามแกยาก
แต่ โอ้ยร้องแกยากแกโอ้โนโอ้นะอะไรเงี้ย
เพลงอะไรไก่กัน
เออแต่เสร็จแล้วพุ่มพวงร้องแล้วเข้าแนวทุกเพลง เพลงพุ่มพวงจนกระทั่งครูลบบุรีรัตน์เนี่ยเหมือนกับคู่บารมีกันแต่งปั๊บพุ่มพวงดังหมดเนี่ยคือคือสามารถจะจะจะตีความของของเพลงกันที่จะอ่าร้องให้เหมือนกับไกลเนี่ยเขาสามารถจะดัดแปลงโดยเอาความรู้สึกตัวเองใส่เข้าไป
บางทีถ้าหากว่าเจอกันอะไรกันเพลงชุดใหม่จะมาแล้วแม่ไอ้นี่อย่างเงี้ยนะอย่างงี้งี้ดีไหมดีไหมอะไรก็คุยกันบอกดีดีอะไรเงี้ยหนูเล่นเสียงตรงนี้ดีไหมควรจะต่ำตรงนี้อ่อนอ้อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แม่จ้าแม่ แม่แม่ พระคงคา
รักที่จะร้องเลยทำให้พุ่มพวงไม่เคยเกี่ยงงานขอให้ได้แสดงจะเป็นลิเกหรือตลกหน้าม่านก็เป็นความสุขของนักร้องสาวผู้นี้
เจ้า ทาเฮ้ย วันจะเอาไว้อีกไหมเหลืออีกสองซี่อะ ก็ชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหน ไปไหนกันมันขยับขยับ
เป็นประจำทุกปีนะคะที่ผู้เกี่ยวข้องจะจัดงานรำลึกถึงพุ่มพวงในหลายพื้นที่อย่างที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีที่จัดงานสามวันสามคืนตั้งแต่ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน ส่วนเพชรลูกชายคนเดียวยังคงเป็นเจ้าภาพจัดงานที่วัดภาษีย่านเอกมัยวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน ซึ่งนอกจากจะมีมหรสพต่างๆแล้วทุกงานค่ะไม่ลืมจัดประกวดร้องเพลงเพราะไม่เพียงเป็นบันไดสู่ฝันให้เยาวชนแต่ยังเป็นเวทีแจ้งเกิดน้ำพึ่งณไร่อ้อยราชินีลูกทุ่งผู้ไม่เคยตายไปจากใจแฟนเพลง อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน
แฟนยังไม่เมิน ปล่อยพึ่งเดินที่สโล ได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่ม กัน